สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับ ที่จะมาล่องคายักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดยโสนะครับ บ้านท่าช้างนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปรอติดตามผลงานดูนะครับ หมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นคลองยาวๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะล่องคายักยาวๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับ AA Fishing ด้วยนะครับ โอเคครับผมไปลุยกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปไปลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีตัวและได้กี่แต้มกันนะครับ ไปโอเคลุยนะครับ หมายสวยมากนะครับ อืม หมายนะครับ เดี๋ยวล่องคายักยาวๆเลยวันนี้ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ เวทคันก็แปดสิบหกนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ใช้เซตนี้นะครับ ในการล่าปลาช่อนวันนี้ เมื่อกี้เป็นเขตไม่ให้ตกนะครับ โอ้โห ว่าอยู่นะครับเป็นอะไรปักธงทำไมนะครับ เซ็งเลยนะครับ มา ภาคอีสาน <laughs> พื้นที่สาธารณะนะครับ แต่ตกไม่ได้นะครับ เป็นมติหมู่บ้านไปแล้วนะครับ ไม่รู้อะไรงงเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับ มาออกมาตกแล้วไม่มีปัญหาดีกว่านะครับ ลุยกันนะครับ ตรงไม้ เอาละเอาละ อยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ โอ้โห กัดไม่โดน โอ้กัดไม่โดนนะครับ มีตัวอยู่ตรงมุม โอ้โห ลอกก็ไม่เป็นใจอีก เอาไหม หายครับแบบนี้ หายเลย หายเลยนะนะ โอ้ ปลาช่อนตัวแรกจะได้ดีแล้วเชียว กบยางดู ยอดไม้ฟิชชิ่งแล้ว อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่นะครับ กัดแต่ไม่อยู่นะครับโอ้โห กัดแต่ไม่อยู่ กัดสองทีแล้ว ไม่โดน มีตัวแต่ หายเลย อีกสักครั้งอีกสักครั้งตุ้มอีกสักครั้ง โอ้โหหายเลยครับนะนะ อืม หายเลย โอ้โห ดูมันกัด ปลาอะไรปลาช่อน โอ้ได้ตะเกียบครับ โอ้โหได้ตะเกียบครับ โอ้โห ไม่ หายไม่มีตัวไล่ โอ้โหกระโดด กัดแล้วกระโดดเลยนะครับ ปลาช่อนไหม โอ้โหกัดแล้วมันกระโดดดีเลยนะ ตอนนี้ยังหาตัวแรกให้นะได้ชม ยังไม่มีนะครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกมาแล้วกระสูบนะครับอืมนี่กระสูบมาแล้ว มาแล้ว กระสูบครับตัวแรก โอ้โห เอาดิ้นดิ้น อือหือ อืมเป็นกระสูบนะครับตัวแรกนะครับ โอเค มาแล้วมาจนได้ โอ้ช่องสวยมาก ช่องสวยมากนะครับ เฮ้ย มีอาการมีอาการ อยู่อยู่อยู่ แบบนี้ โอ้โหไอ้ป๊อกนะครับ ป๊อกนะครับ โอ้โหชโดป๊อก เป็นเงี้ยง โอเคปล่อยมานะไอ้ป๊อกตัวเล็กอยู่ ไป กัดคูๆแล้วหาย เหมือนจะเอาจะเอาแต่ไม่เอา มีอาการมีอาการ ปลาอะไร ชะโดเหรอ ปลาช่อน ปลาช่อนตัวเล็ก อืม ดูดูจังหวะนี้ อ๋อมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว ไซส์กำลังสวยเลย เงี้ยงเดียวด้วย ตรงนี้นี่เองครับตีตั้งนานนะครับกว่าจะได้นะครับตัวนี้ โอ้ ไซส์พอดีเค็มนะครับทำเค็มเลย โอเคนะครับวันนี้ มาแล้วมาแล้วผลงานโอ้ หาตัวยากมากนะวันนี้ เป็นวันที่ทรหดมากนะในการหาปลาช่อนนะครับวันนี้ ที่คลองนี้ โอ้โหได้ตัวยากมาก โอเคครับ ลมพัดมานะ ลมพัดลมพัด นะครับตีสักสี่ห้าไม้ ไปนะครับ จะมีไหม เอาไหม เอากบยางไหม อืมไม่มี ไม่มีตัวไล่เดี๋ยวก็เอียง อืม ไม่มีตัวไล่นะครับนั่นนะ ไปแล้ว เงียบนะครับ เงียบเลย มีไหม ริมฝั่งริมฝั่ง โอ้ริมฝั่งก็ไม่มี มองมอง โอ้ตะข่ายนี่เอง ใส่ข่ายไว้นะ อยู่นะครับโอ้โหจังหวะนี้อยู่นะครับโอ้โห ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โหตึงมือเลยนะครับโอ้โห ไซส์เบิ้มเลยนะครับตัวนี้ มิดคอ มิดคอเลยนะครับ มิดคอเลย อือหือตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ โอ้โห ไม่คิดจะมีตัวนะครับ โอ้โห ไซส์เบิ้มเลยนะ ตัวนี้ เฮ้ยกล้องเปิดไหมเปิดนะครับ โอ้โหดู ดูตัวนะครับ น่าจะมีโลนะตัวนี้ มีโลแน่นอนนะครับตัวนี้ โอ้โหมาแล้วนะครับ โทฟี่วันนี้ โทฟี่วันนี้โอ้โห ไม่เห็นเหยื่อเลยนะ กบยางนะครับ โอ้โห โอ้โหมาดูนะครับ ไซส์โอ้โหมิดคอเลย นี่ นี่เล่นมิดคอเลยนะครับนะนะ โอ้โหไซส์ trophy เลยนะครับวันนี้ โอ้โหไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ไม้สวยจริงครับตรงนี้ โอ้โหมาจนได้โอเคครับผมเดี๋ยวตีต่อนะครับเผื่อมีตัวอีก มีตัวขึ้นนะ มีตัวขึ้นนะครับ เฮ้ยมีมีมีตัวนะครับมีตัวกัดอยู่นะครับ มีตัวนะครับ มีตัวอยู่นะครับนั่นนะ เอาไหมเอาไหม เอาไหม หายนะครับกัดครั้งเดียวหายแล้ว มีคลื่นตรงเนี้ย ตีไล่ไปเลย น่ามีตัวอีกนะ ดูขอนไม้แบบเนี้ย เฮ้ย โอ้โห มันกัดใกล้เรืออีก ตัวจริงๆจริง นี่ไงอยู่ครับอยู่ มาแล้วตัวที่สองนะครับ มีตัวจริงๆนะครับมีตัวจริงๆมาจนได้นะครับตัวที่สอง ไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ก็โอ้โห โกโปรก็ร้อนนะครับ มาแล้วนะครับตัวที่สอง มาจนได้นะครับ มาจนได้ นี่ ตัวที่สอง ของใหม่ โอ้จะหลุดจะหลุด นี่นะครับ โอ้โหไซส์สวยเลยนะครับไซส์นี้ กำลังงามเลยนะครับ สวยๆเลยนะ ไซส์นี้ อืมอยู่อยู่มาแล้วมาแล้ว ได้ ได้มาจนได้ มา มาจนได้นะครับ แต้มนี้โอ้โหไล่กัดจากข้างนอกเลยนะ เรียบร้อยสิครับแบบนี้ สวยๆเลยนะครับไซส์นี้ นี่งามเลย ไซส์นี้นะครับมาจนได้นะครับแต้มนี้ น่ามีตัวจัง ซุ้มซุ้มต่อไม้ อยู่ครับผมอยู่ครับโอ้โหมีจริงๆครับมาแล้ว มาจนได้นะครับมีจริงๆมีจริงๆนะครับ ไซส์สวย ไซส์สวยนะครับไซส์นี้โอ้โห อ้วนๆเลย มีจริงๆนะครับ สวยเลยนะครับไซส์นี้ อ๋อหลุดหลุดหลุด อืมอ้วนเลยนะครับโอ้โห ไซส์สวยๆด้วยนะ ไซส์นี้ โอเคครับผม อ่านะครับวันนี้ผลงานนะครับผลประกอบการ ในการไปหาปลาวันนี้ นะครับเดี๋ยวชั่งให้ดูว่า จะได้กี่โลนะครับทั้งหมด ตัวใหญ่ๆกันนะครับ อืมเสียดายมันอากาศร้อนมันตาย แข็งเลย น้ำมันร้อน บางตัวก็ไม่ได้มีคลิปนะครับอากาศมันร้อนกล้องตัดด้วยเดี๋ยวชั่งให้ดูว่า หนักกี่โลวันนี้ เห็นเขาอะ อึ๊บ กี่ขีดกิโลสี่กิโลนะครับ นี่สี่กิโลโอ้ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นครับคุณภรรยา สี่กิโลสี่ขีดนะครับอืม โอเค แน่น